สภาวัฒนธรรมอำเภอปาย จัดงานราตรีรวมใจ สานสายใยปายผูกพันครั้งที่2 งานดอกเมเมียวบาน ณ ลานปายครั้งที่ 3 เมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2568 เวลา 19:30 น.นางอาภรณ์แสงโชติ ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอปาย กล่าวรายงานต่อนายณพล พาหุมันโต นายอำเภอปาย ประธานในพิธีเปิดงาน ราตรีรวมใจ สานสายใยปายผูกพันครั้งที่2 งานดอกเมเมียวบาน ณ ลานปายครั้งที่ 3 ซึ่งจัดขึ้นณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ของชุมชนอำเภอปาย หรือบ้านป้าแหลง ตำบลเวียงใต้ อำเภอปาย จังหวัด Maehongson เพื่อฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของอำเภอปาย และเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนชาวอำเภอปาย และบุคคลทั่วไป ได้รู้จักดอกเมเมียว ซึ่งเป็นดอกไม้โบราณดั้งเดิมของอำเภอปายที่มีอายุกว่า100 ปี ได้รู้จักอย่างแพร่หลาย รวมถึงเพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพ ด้านการท่องเที่ยวของอำเภอปายให้ยั่งยืน
กัน คำคุณรำพันฉันยังคงจำรักรักรักใครปากรักไว้จำนั้น แต่คุณกลับลืมคำไม่จดไม่จำช้ำใจพลัน คอยทุกคืนวันเวียนเวียนพันให้มันคอยนอนยังละเมอ เธออยู่หนใด วอนลมจ้าพาคู่รักของข้าคืนจำทนฝืนนอนสะอื้นหนาวสวงใน ลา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  อยู่แห่งไหนลืมคู่ใจคนเก่าก่อนลมยังครางครวนพาใจปวนไป น หนาวหนาวหนาวข้าวก่อนนั้นฉันเคียงนอน อกป้องกันลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนก็นอนเพียงเดียวดายจงเอ็นดูใจ ใครเฝ้าลงคอย
ไปก่อน อันนี้เป็นการแสดงโชว์นะครับ รอบสองจักรยาน ขี่ไปทุกถิ่นสถาน ขี่ไปทุกถิ่นสถาน ขี่รถจักรยานไปกับฉันไหมเธอ ขี่รถจักรยานไปกับฉันไหมเธอ
เสียใจมันอยู่ไกลไปหน่อยกล้วยอ้อยมีแต่ป่าสวนลอนขี่ไปจนว่าเขาเหนื่อยอ่อนขี่ไปจนว่าเขาเหนื่อยอ่อนเป็นป่าสวนลอนคือเกษตรสมบูรณ์เป็นป่าสวนลอนคือเกษตรสมบูรณ์ น้องยุงทองมันก็ห้องไหววอน
จากไปสวีวีวีจากไปสวีวีวีถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกัน
จากไป สวีวีวี จากไป สวีวีวีถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกันถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกัน
ถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกัน
ดาวประสุขสนุกนานาเย้ายวนวิญญาณ สุขยามดาวพระสุขทรงนามทรงสุขสนุกที่ลงอยู่ตั้งโลกทุกความรัก ทุกคนประจากฝากไมตรีตั้งวงวันนี้สุขีลื่นลงเองฟ้าเองฟ้าเองฟ้า
สำหรับดอกเมเมียวจะเริ่มผลิบานเฉพาะช่วงฤดูหนาว ตั้งแต่เดือนธันวาคมไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ ชาวไทยใหญ่ในจังหวัด Maehongson และจังหวัดเชียงใหม่ นิยมใช้ดอกเมเมียว จัดพุ่มดอกไม้มงคล ถวายพระ หรือมอบให้เป็นของขวัญให้กับผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ เพราะความหมายของชื่อสเทวตะที่แปลว่าดอกไม้เศรษฐี เป็นนามมงคล เสมือนเป็นคำอวยพร ให้มีโชคลาภทั้งผู้ให้และผู้รับ และเนื่องด้วยดอกเมเมียว เป็นดอกไม้ในตำนาน หายากและใกล้จะสูญพันธุ์ไปจากพื้นที่ นางอภรณ์แสงโชติประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอปาย จึงได้มีความตั้งใจในการอนุรักษ์ดอกเมเมียวไว้ ให้เป็นดอกไม้ท้องถิ่นประจำอำเภอปาย คงอยู่คู่กับจังหวัด Maehongson สืบไป